17:41 นาทีครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วงเย็นๆครับ เป็นเย็นของวันพฤหัสบดีที่ 25 เดือนกันยายน 2568 ครับ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มครับ มืดครึ้มครับ ไม่ใช่มืดครึ้ม <laughs> ฝนทิ้งช่วงมา หลายวันแล้วครับ ก็ภาวนาว่าอยากให้ตกครับ ผมจะได้ ยืดเวลาการรดน้ำต้นไม้ออกไปอีกครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ขยันครับ ยังความขี้เกียจยังเกาะกลุ่มหัวใจครับ มะเขือ พวง ตรงนี้ก็ รดครับภรรยาก็เขาจะรดทุกเช้าครับ ไม้ในกระถางครับ ส่วนผมเองก็ตอนนี้ก็เร่งมือครับในการ ปรับแต่งสวนให้สวยครับ เรื่องต้นไม้ใบหญ้าภายในสวนก็ไม่ค่อยได้สนใจครับ เพราะว่า เหมือนกับปล่อยทิ้งไปเลยครับ ตอนนี้ความสนใจทั้งหมด มุ่งเน้นไปที่การ ทำ สิ่งก่อสร้างที่ เป็นซุ้มเป็น เขาเรียกอะไร ของสวยงามภายในสวนซะมากกว่าครับ ของประดับตกแต่งสวนนั่นแหละครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับต้นไม้ใบหญ้าครับ พูดง่ายๆครับ <laughs> อันนี้ก็คือ หญ้าเทียมครับ ของมาส่งตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ไม่ใช่เมื่อวานครับ เมื่อวันอังคารครับ วันพุธพฤหัส2-3 วันแล้วครับ ขนาดก็ กว้าง 90 เซนยาว 2 เมตร สั่งมา 2 ผืนครับ ผืนละ 130 กว่าบาทครับ นี่ครับ ก็ยังอยู่ในถุงครับยังไม่ได้แกะ เดี๋ยววันนี้คงต้องแกะครับ เอาไปวัด เพื่อปูพื้น ตรง ซุ้มค่ายบางระจันผมนั่นแหละครับ เมื่อวานตอนเย็นผมก็มา นี่ครับ ฉาบปูนตรงอิฐที่วางไว้ริมๆเพิ่มมาเงี้ยครับ ก็ค่อยๆทำไปวันละนิดวันละหน่อยครับ แล้วก็ เมื่อวานตอนเย็น ก็มาทำตรงนี้ด้วยครับ ก็คือมาฉาบปูน ตรงที่ซุ้ม บางระจันผมนี่นะครับ ฉาบปูนเสร็จเมื่อเช้า ก็มาปูผ้าพลาสติกครับ หลังจากที่ปรับพื้นให้เรียบพอสมควรครับ ก็ปูผ้าพลาสติก เพื่อที่จะเอาหญ้าเทียมมาปูในลำดับต่อไปครับ สังเกตดู ใบไม้ครับ มันเป็นใบหลิวครับที่ ร่วงหล่นลงมาครับ แต่ว่า ผมก็กวาดข้างล่าง ไม่ให้มีเศษ ใบไม้แล้วครับ ก็คือ ก่อนที่จะเอาผ้ายางมาปู ทีนี้ก็กวาดง่ายครับ กวาดทิ้งแล้วก็เอาหญ้าเทียมมาปูอีกชั้นหนึ่งก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็ให้เขาหล่นบนพื้นหญ้าเทียมนั่นแหละครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บกวาดไปครับ อยู่ในขั้นตอนการตกแต่งครับ ไก่ก็อยู่นอกเล้าเรียบร้อยครับ ทั้งพ่อโจรแล้วก็น้องเมย์ครับ ก็มีคนมาปล่อยครับ น้องเมย์ก็เริ่มจะเสียงแตกครับ เริ่มจะเป็นหนุ่มครับ เริ่มจะหัดขันครับ เดี๋ยวก็คง หรือว่าจะหาสาวๆมาให้ครับ <laughs> หาเมียให้ครับ สีเขาเริ่มจะสวยงาม มีสีเทากับสีออกสี เขาเรียกสีอะไร สีน้ำตาล สีแดงครับ เริ่มจะมีหลายสี อีกหน่อยก็คงสีสันเหมือนพ่อโจ้นนั่นแหละครับ ข้างในก็จะมีข้าวสวยครับที่เหลือๆ เอามาให้กินครับ นอกจากข้าวเปลือก ก็จะมีอยู่2ตัวครับตอนนี้ ส่วนตัวเมียน้อง แม่กุมภาก็ยังฟักไข่ครับ เดี๋ยวผมต้องไปเอาไข่ปลอมออกดีกว่าครับ เดี๋ยวเขาจะฟักจนลืมคืนลืมวันครับ ฟักไม่เลิกไม่ลาครับ เดี๋ยวเขาจะผอมครับ ก็พาดูวิถีชีวิตภายในสวนครับ ดูความเป็นอยู่ของไก่ นิดๆหน่อยๆครับ ก่อนที่จะลงมือทำในการตกแต่งประดับสวนในลำดับต่อไปครับ ก็จะประมาณนี้ครับ พอปูหญ้าเทียมเข้าไป ก็จะดูเขียวขจีแล้วก็ดูเรียบร้อยขึ้นครับ ก็ปูปูปลาปลาครับ เพราะว่ามันไม่พอดีครับ ผมก็ไม่รู้จะวัดจะตัดยังไงให้เข้ารูปแบบสวยงามครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพอใช้ๆไปเหยียบย่ำไปเรื่อยๆ ก็คงจะเข้าที่เองครับ ส่วนว่าสวยหรือไม่สวยก็อยู่ที่มุมมองและก็ความพอใจของเราครับ คนที่ทำนั่นแหละครับ <laughs> ถ้าเรามองว่าสวยมันก็สวยครับ ถ้าเรามองว่าไม่สวยมันก็จะคาใจเรานั่นเราอยู่นั่นแหละครับ ก็เป็นว่า เราก็พอใจในสิ่งที่เราทำไปแล้วครับ มันจะได้ มีความสุขครับ ก็มองว่าเป็นพื้นที่สีเขียวครับ เอาไว้ นั่งเอาไว้ นอนคงไม่ใช่ครับ เอาไว้นั่งเอาไว้เดิน เอาไว้ดูครับ เป็นความสุข เล็กๆน้อยๆภายในสวนครับ เดี๋ยวขอบๆก็คง มา แต่งให้เรียบร้อยอีกทีครับบริเวณนี้ครับ อาจจะหาอิฐแดงครับมาปูหรือว่า จะปูเป็นหญ้าเทียมให้ถึงขอบบ่อเลยก็เดี๋ยวอยู่ในขั้นตอนที่ ต้องพิจารณาต่อไปครับ ตอนนี้ทำไว้แค่นี้ก่อนครับ เพราะว่า มืดแล้วครับ 18 นาฬิกา เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ไก่ก็เข้านอนไปเรียบร้อยครับ ก็ทำจนมืดจนค่ำครับ เหงื่อก็ชุ่มไปเลยครับ ตอนนี้ก็ลุ้นว่าฝนจะตกแต่ว่าดูท่าทีแล้ว น่าจะไม่ตกครับ เพราะว่า อากาศเริ่มจะ ร้อนอบอ้าวครับ ก็ภาวนาว่าช่วงดึกๆ ก็ขอให้ตกก็จะดีครับ เราจะได้ ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ จะได้มีเวลามาทำ อย่างอื่นครับ ภายในสวนที่ไม่เกี่ยวกับต้นไม้ครับ คืนนี้น้องเมย์ก็คงไม่ได้นอนในซุ้มครับ เพราะว่า คงจะเข้าไปนอนในบ้านกับพ่อโจ้นกับแม่กุมภาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมก็จะไปปิดประตูห้องนอนให้เขาแค่นั้นแหละครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิต และอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ